สวัสดีค่ะ วันนี้ม่อนพาลูกค้ามาแบงค์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปถามความรู้สึกของลูกค้านิดนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ กับการที่ม่อนช่วยดูแลเคสให้ในระยะเวลา 1 เดือนกว่าๆวันนี้น้องได้เซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาฟังน้องกันค่ะว่าน้องรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีค่ะน้องเมย์
สวัสดีค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่พี่ม่อนดูแลมาเดือนกว่าๆเนี่ย
รู้สึกดีมากค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณพี่ม่อนอีกทีที่ทำให้แบบเมย์กู้ผ่านเนี้ยค่ะ เพราะว่าตามเรื่องกับพี่ม่อนมาแบบเคสเมย์ก็ถามว่าก็นี่เนาะก็หนักอยู่เนาะในเรื่องของข้อมูลบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบริษัทพี่ม่อนทำให้ได้นี่คือแบบ 100%เลยค่ะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรแนะนำให้ติดต่อพี่ม่อนได้เลยนะคะค่ะ
อันนี้ม่อนขอใช้เสียงของลูกค้ายืนยันแทนนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะได้บ้านหรือคอนโดนะคะ ติดขัดเรื่องปัญหาการยื่นกู้หรืออะไรก็ตามให้คิดถึงม่อนได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาและยินดีดูแลเคสให้ทุกท่านค่ะ